สวัสดีค่ะ มาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาชวนเพื่อนๆ ดูว่าหิ้วผักผลไม้มากินนะคะ น้ำได้อะไรมามั่ง หิ้วมากินนะคะ อันนี้คือหิ้วมากินนะคะ ยังไม่ได้หิ้วมาขายนะคะ หิ้วมากินเฉยๆ แล้วเรามา ดู
Ben je nou tegen mij aan het praten of ben je nou
แม่วิดีโอครับ
Oh, daar. Oh.
แป๊บหนึ่งเอาของเอาเสื้อผ้ามาค่ะ ก็ได้ ได้มะเขือมาโลหนึ่งนะคะ ได้มะเขือนี่มากิน เดี๋ยวตำส้มตำกินนะคะ ได้มะละกอมาสี่ลูก <laughs> เอามาตำส้มตำโดยเฉพาะเลยนะคะ ตำส้มตำโดยเฉพาะเลย <laughs> ได้ตะไคร้มาสามต้น <laughs> หัวปีได้มาอยู่นะคะ หัวปี หัวปีที่สวนนั่นแหละค่ะ ได้มาอยู่ ยอ ได้ลูกยอมาด้วยนะคะ ยอที่จะตำกินได้ถั่วมาด้วยนะคะ อันนี้คือเอหิ้วขึ้นข้างบนนะคะ สำหรับกระเป๋าที่หิ้วหิ้วขึ้นข้างบนได้สิบสองโลของเอ ก็สิบสองโลพอดีเป๊ะเลยนะคะ เอ่อ สิบสองโลนี่คือ คือเหมือนประมาณว่าเราหิ้วขึ้นได้ของที่ไม่เปียกนะคะ ของอย่างพวกผักมะละกออะไรเงี้ย ขนมชั้นอะไรเงี้ยเราหิ้วขึ้นได้นะคะ ไม่ต้องเปียกนะคะ ไม่ต้องเอาพวกแบบพวกของเปียกๆอะไรเงี้ย เอาขึ้นไม่ได้นะคะ ของเปียกๆ อันนี้คือเอ เอหิ้วมากินนะคะ เอไม่ได้หิ้วมาขายอะไรนะคะ ก็เสื้อผ้าบางส่วนของเอ เสื้อผ้าที่ใช้แล้วกับนี่นะคะอะไรนะ เออ อะไรเนี่ย กระถิน กระถิน นี่ก็กินเหมือนกัน นี่อันนี้รองเท้า นี่ อันนี้ไม่ใช่นะนี่ไม่ต้องดู อันนี้ อันนี้จะเป็นรองเท้าบูทไว้ไปเก็บหอยนางรมฮะ
Kom maar aan, even wat.
รองเท้าบูทรองเท้าบูทไว้ไปเก็บหอยนางรม <laughs> หิ้วมาด้วยเนี่ยหิ้วมาด้วยนะคะรองเท้าบูทไว้ไปเก็บหอยนางรมนี่พลาดไม่ได้คือ เราหิ้วมากินนะคะ อันนี้เราหิ้วมากิน
Hey, ik ben binnen.
ฮะ Can you can try for
Wat moet ik daarmee? I not go where.
Can try for for about when I go back the the oyster try นี่ Can can
Yeah.
yeah
Can, yeah.
yeah
Yeah.
นี่ when we go for oyster fucking
I not go for oysters.
Jawel, jawel, jawel.
Nee, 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 nee. You have so much oysters nog. You have to throw everything away first. Mm.
อันนี้ทำไม
Yeah.
Ik denk, ik denk kan wel.
Why you not give black to me?
Black he have any clothes po.
Ah, niet groot.
He have a lane and and the orange.
Small.
Yeah, black he have a little small. He not have clothes. That's all.
Okay.
Otherwise I buy for you already the black. Die for the Thai ฮะ Kom kijken.
Wat
Ga maar kijken.
Voor de tuin?
ใต้ใต้
Thijs.
อันนี้ของหลานหลานชาย
I don't know.
ซื้อให้หลานชายนี่
You have to ask, okay?
อ่ะ
Yeah.
อันนี้ซื้อให้หลานผู้หญิงโชวี่นี่ของโชวี่นี่ของโชวี่
Too short for Zoe.
That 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 that
Oh yeah, it's too short. But you can look, okay?
งั้น
En Merel.
ไม่รู้ is uh, yeah it's for Mero. It's for Mero.
Hm.
ฮะ
Ja.
ไม่รู้สิแก
Ik weet het niet. I don't know. You have to ask. En die is voor?
For Joey more one more for Joey.
You have to ask me, I don't know, okay?
Klaar. Die voor jij en voor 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 Corinne. Voor de thee, voor de suiker.
Oh, voor Corinne.
Ja.
Oh, wat is dat daar?
Die is ook voor jij.
Nee, die heeft broek.
Roep voor mij die. Oké. Ja. Dat eten. นี่ไฟใหญ่ น้ำปลาร้าตาครัวออลแลนด์ <laughs> สำหรับลุงฮาน
Oh, plastic bottles.
อ่ะ
Right.
ฮะ
Mm-hmm. In Arnhem, they want no too.
Yeah.
They ask.
You can go show.
I don't know when I go to Arnhem. I threw die away, eh?
Yeah. หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสองสามสี่ นี่น้ำปลาร้าค่ะ เอามากินนะคะ ไม่ได้เอามาทำอะไร ไม่เอามาขาย ยังไม่ได้เอา ยังไม่ได้แบบ คือยังไม่ได้เดินเรื่องเอกสารยังไม่ได้เสร็จนะคะ เพราะฉะนั้นยังไม่ได้เอามาขายหรือเอามาอะไร แต่อันนี้ก็คือเราเอามากินนะคะ เดินเรื่องเอกสารที่จะนำเข้าอะเดินเรื่องยังไม่เสร็จนะ คนเดียวไม่ไหวเหนื่อยนะคะ เดี๋ยวรอรอบต่อไปนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เขาเอ่อ ยังมีเหลือกระเป๋านี้อีกนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เขาเอ่อ อยู่เมืองไทยนะคะ เขาได้ลิ้มลองแล้วเขาถูกใจกันมากเลย นะคะสำหรับน้ำปลาร้าตาครัวออลแลนด์เขาก็ ถูกใจกันมากเลย นะคะ ก็สั่งกันได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้โปรนะคะสามขวดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรวมส่งแล้วนะคะ เวลาเอแพ็คส่งก็จะแพ็คประมาณ ใส่ นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ รวมส่งนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรวมส่ง นะคะต้องช่วงนี้โปรนะคะ ขวด นะคะ นี่ค่ะผ่านออ ยอผ่านกระบวนการผลิตที่ถูกหลักอนามัย ทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะเอาไปตำให้กินนะคะรอแป๊บนึง ก็คืออันนี้ก็คือขนมากินนะคะยังไม่ได้ขนมาขายอะไร เดี๋ยวรอก่อนรอสักแป๊บหนึ่งให้เอหายเหนื่อยก่อนเนาะเอเหนื่อยเหนื่อยไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยอยู่บ้านนะไหนจะไปสวนไหนจะทำนี่ไหนจะโคกับ กับระบบเอ่อส่งพัสดุอะไรเงี้ย ทุกอย่างเลยวิ่งคนเดียว นี่ค่ะมาได้อะไรมา ได้อะไรมาไหม อันนี้ได้อะไรมาไหม อันนี้ได้ <laughs> อันนี้ได้ นี่ค่ะผ้ากันผ้ากันเปื้อนมาให้ มาที่บ้าน ผ้ากันเปื้อน นะ ผ้ากันเปื้อนไม่ใช่ผ้ากันเปื้อนผ้าปิดปากนะผ้าปิดปาก อันนี้ก็จะเป็นที่ซักผ้านะคะเอามาด้วย ที่นี่ก็มีนะแต่ว่ามันมันมีมันมันไม่ใช่ คือมันมีแต่ว่ามันไม่ถูก ที่เราคือมันไม่ มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการอะไรเงี้ยมันมันอ่ะมันมีนะคะที่นี่แต่เรา นี่ค่ะนี่เราก็ขนมาจากเมืองไทย ไหนดูซิตรงนี้มีอะไร โอ้ยมี มะยอ เอาไว้ทำไอ้นี่กิน นะคะ มะยอ อันนี้ผักอันนี้ผักบุ้งมาจากนานะผักบุ้งจากนาเราอะ นี่ใบยอนี่เด็ดของเพื่อนบ้านมานะคะ เออแล้วก็ มีอะไร ไม่มีอะไรหรอกค่ะมีแค่เสื้อผ้าเองแค่นั้นเอง นะคะ มีแค่เสื้อผ้าเอแล้วก็น้ำปลาร้าอีก เอ่อ นิดนิดหน่อยหน่อย นะคะ เอซื้อน้ำหนักมานะคะเอซื้อน้ำหนักมา ของ กา เอ็ม นะเอซื้อน้ำหนักมายี่สิบสามกิโล เอจ่ายไปเอ่อ ร้อยดอลลาร์นะคะยี่สิบสามกิโล ร้อยดอลลาร์นะคะเอจ่ายไป ก็ ไม่มีอะไรแล้วค่ะก็มีเท่านี้แล้วก็นี่พริกแกงนี้น้องสะใภ้เขาสั่ง พริกเอ่อ เขาสั่งอะไรนะ เนี่ยน้องสะใภ้เขาสั่ง น้องสะใภ้เขาสั่ง เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยว ของเขาสองของเอสองยังไม่ได้พริกแกงรอบนี้ไม่ได้พริกแกงมาเลย นะคะ รอบนี้ไม่ได้พริกแกงมาเลยได้แค่แกงไตปลามาให้น้องสะใภ้เขาสองถุงของเอสองถุงแค่นั้นเอง ที่เหลือก็คือขนผักมาได้นิดหน่อยขนปลาร้ามา เอ่อ ได้ เอ่อ นิดๆหน่อยๆนะคะ ขนปลาร้าเพื่อที่จะ เนี่ยแหละค่ะก็เอขนมามีเท่านี้แหละค่ะไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ ขนปลาร้ามาได้นิดๆหน่อยๆแล้วก็มีผัก มานิดๆหน่อยๆเพื่อที่เราจะมาทำส้มตำกินนะคะเอหิวข้าวมากเดี๋ยวเอขอไปทำคลิป กินส้มตำกันนะ นะ สวัสดีค่ะ
Wake up.
I miss iedereen wil weten. Jij mist mij?
Ja, ik mis jou, ja.
Heel veel.
Ja, pats, pats, you not go anymore.
<laughs> ลุงอันบอกไม่ให้ไปอีกแล้ว Heel veel.
Ja, you not go anymore. I pats, pats you.
<laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆ อันนี้ดอกไม้ <laughs> นางจะซื้อไปรับนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูตอนคลิปเอ่อนางไปรับเรา นะคะ <laughs> ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเอขออนุญาตปล่อยคลิปนี้ก่อน คลิปไหนที่ยังไม่ตัดต่อเอขออนุญาตปล่อยก่อนนะคะ ถ้าคลิปที่ตัดต่อรอรอแป๊บหนึ่ง นะคะเอจะให้ดูนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปเอ่อกินส้มตำ นะคะ เดี๋ยวหิหิวมากเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอคลิปกินส้มตำ บ๊ายบาย